ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม วันแห่งการรอคอยของผมในปีนี้ได้จบลงครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Dune ตำนานแห่งทะเลทราย หนังที่สร้างจากนิยายที่มั่นหมายว่ามันจะเป็นมหากาพย์ของทศวรรษนี้ บอกตรงๆครับว่าผมตื่นเต้นมากๆ ไม่ใช่เพราะว่าเคยอ่านฉบับนิยายมาก่อนอย่างเดียวนะครับ แต่ทุกคนนั้นรู้สึกเหมือนกันไหมครับว่าภาพยนตร์ในช่วงหลังๆเนี่ยไม่มีใครกล้าทำหนังไตรภาคฟอร์มยักษ์ออกมาเท่าไหร่แล้ว ยกเว้นว่าจะเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่มันแทบจะไม่มีแล้วแหละครับ ดังนั้นการมาของ Dune ครั้งนี้มันจึงน่าตื่นเต้นสำหรับผมมากๆ ผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันความรู้สึกทุกอย่างเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ครับ ข้อที่ประทับใจ จุดที่น่าสังเกต รวมไปถึงความกังวลที่พวกเราเนี่ยมีต่อภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย เพื่อที่จะได้เป็นตัวช่วยประกอบในการตัดสินใจกับเพื่อนๆครับ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากไปดู อย่าลืมไปดูคลิปนี้ของช่อง mheemovie นะครับ ดูไว้ก่อนที่จะเข้าโรงครับ จะช่วยทำให้คุณนั้นเตรียมพร้อมและเดินทางไปกับหนังได้ง่ายมากขึ้น ขอบอกเลยว่าช่วงแรกมันเดินทางอย่างรวดเร็วมากๆครับ ผมคัดมาเฉพาะส่วนที่จำเป็นเท่านั้น โดยได้หลีกเลี่ยงการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญทั้งหมดครับ ดังนั้นทุกคนไม่ต้องกังวลว่าจะถูกสปอยแน่นอนครับ Dune เป็นหนังที่มีพล็อตไซไฟ อวกาศ การเมือง เล่าถึงยุคอันแสนไกลครับ ที่มนุษย์นั้นจากดาวโลกมาเนิ่นนานแล้ว แยกย้ายออกไปสร้างเผ่าพันธุ์ต่างๆ ปกครองดวงดาวตามที่พวกเขาสามารถสำรวจไปถึง อย่างไรก็ตาม แม้พวกเขาจะจากถิ่นเดิมมานาน เทคโนโลยีต่างๆมันก็ก้าวหน้าจนเกินความนึกฝัน แต่ชาวอวกาศเหล่านี้ก็ยังเก็บวัฒนธรรมรากเหง้าบางอย่างเอาไว้ มนุษย์ในอีกหลายหมื่นปีข้างหน้า ยังคงปกครองด้วยระบอบเดิมๆ มีกษัตริย์ มีขุนนาง มีตระกูลพวกพ้องต่างๆ พวกเขาได้แยกย้ายกันปกครองดาวที่ได้รับมอบหมายจากจักรพรรดิ เรื่องราวของดูนนั้นเริ่มขึ้นที่พอล เด็กหนุ่มแห่งตระกูลอาเทรดิส ในตอนนี้เขากำลังจะต้องย้ายจากดาวคาราดัน บ้านเกิดที่เต็มไปด้วยผืนน้ำและสายลม ย้ายไปสู่อาราคิส ดวงดาวทะเลทรายสีแดง ที่นั่นมันจะกลายเป็นสมรภูมิแห่งใหม่ของเขาและครอบครัว สาเหตุก็มาจากเจ้าของเดิมนั้น คือศัตรูคู่แค้นของเขา ตระกูลฮาคอนเนนผู้โหดเหี้ยมและเจ้าเล่ห์ พวกเขาไม่ยอมละทิ้งดาวดวงนี้ไปง่ายๆ แม้อาราคิสจะไม่น่าอยู่ แต่มันก็เต็มไปด้วยทรัพยากรที่มีค่า และไม่อาจจะหาที่ไหนได้อีกในจักรวาลนี้ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน และมีกองทัพเป็นของตัวเอง สงครามครั้งใหม่ในสมรภูมิทะเลทรายกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เป็นเรื่องย่อที่ผมพยายามจะย่อแบบสุดๆแล้วนะครับ ตัดแล้วตัดอีก ถ้าเอาแบบที่ผมอยากจะย่อจริงๆ มันน่าจะยาวประมาณ ห้า นาทีได้เลยครับ เนื้อหามันเยอะแบบเยอะมากมายจริงๆ มาพูดถึงความรู้สึกหลังดูกันดีกว่า สิ่งที่ผมอยากจะพูดเลยก็คือ ขนลุกครับ มันเป็นความรู้สึกที่ทั้งอึ้ง ตื้นตัน แล้วก็ประทับใจปนกันไปครับ แต่ในนั้นก็มีความกังวลแทรกติดมาด้วย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วกันครับว่ามันเป็นยังไง แต่ไม่ต้องกังวลนะครับไม่มีการสปอยแน่นอนมาที่การนำเสนอกันก่อนครับตัวหนังนั้นแทบจะดำเนินตามแบบฉบับนิยายแบบเป๊ะๆเลยครับฉากต่อฉากแต่ก็มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับความเป็นภาพยนตร์เล่าง่ายขึ้นมีการปูพื้นฐานตัดความเยินเยอะบางส่วนออกไปไอ้บทพูดยาวๆที่เราจะได้ดูภายในภาพยนตร์ก็จะถูกคั่นด้วยงานภาพสวยๆเพลงประกอบที่โคตรของโคตรดีครับมาช่วยดึงไม่ให้หนังมันรู้สึกว่าเป็นการพูดอย่างเดียวถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวครับแต่ปัญหาแรกก็อยู่ตรงนี้ครับสิ่งที่คนดูจะต้องรู้มันเยอะมากๆทั้งหมดแทบจะเป็นความรู้ใหม่ต้องเข้าใจพื้นเพต้องเข้าใจตัวละครต้องเข้าใจในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นบางส่วนเขาก็ไม่ได้เล่าด้วยคำพูดด้วยซ้ำครับแต่เล่าด้วยภาพแทนใครเผลอขยี้ตาใครเผลอไปเข้าห้องน้ำเนี่ยพลาดไปประโยคนึงอาจจะทำให้คุณหลุดจากหนังไปเลยก็ได้ครับแต่ไม่เป็นไรครับผมมีคลิปนี้ช่วยอยู่อย่างที่บอกไปต้องไปดูจริงๆนะครับ <laughs> อันนี้ขอขายของอีกนิดนึงนะครับแต่พูดจริงๆนะครับพอถึงจุดที่เราพอจะรู้จักทุกอย่างแล้วตัวหนังจะพาเราเข้าสู่เหตุการณ์ทันทีครับทีนี้แหละครับมันก็จะเป็นตัววัดเลยว่าใครจะเข้าถึงเนื้อเรื่องได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณพลาดไปก็อาจจะไม่เข้าใจเลยครับ ดูนนั้นยังคงมีความเป็นไซไฟขนาดแท้ไม่ต่างไปจากตัวฉบับนิยายต้องบอกอย่างนี้แล้วกันครับไซไฟเนี่ยไม่ใช่แค่มียานแล้วก็ขับไปอวกาศจะเรียกว่าเป็นแนวไซไฟนะครับแบบนั้นไม่ใช่เลยครับตัวเรื่องนั้นจะเน้นไปที่วัฒนธรรมและการเมืองเป็นหลักครับความสนุกอย่างแรกของหนังจะไม่ใช่ฉากบู๊แต่อยู่ที่การได้เรียนรู้ครับเรียนรู้ถึงความแตกต่างอย่าลืมครับว่านี่เป็นซีรีส์อวกาศเราจะได้เจอกับมนุษย์ต่างดาวแต่มนุษย์ต่างดาวที่รูปร่างหน้าตาแทบไม่ได้ต่างกับเราเลยแต่พวกเขานั้นกลับมีวัฒนธรรมและแนวคิดที่แตกต่างกันได้อย่างน่าเหลือเชื่อครับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปความโหดร้ายของธรรมชาติที่ไม่เคยปราณีใครเลยทุกอย่างจะประดังถาโถมเข้ามาหาตัวเอกและคนดูครับมันจะกลายเป็นความแตกต่างและสดใหม่นี่คือความเจ๋งของไซไฟครับเราจะรู้สึกตื่นเต้นเสมอครับที่เราได้มองสิ่งเดิมๆในมุมที่แตกต่างออกไปดูนรักษาตรงจุดนี้เอาไว้ได้อย่างดีครับ หนังที่สร้างจากนิยายไซไฟบางเรื่องนั้นไม่กล้าเล่าแบบนี้ขอยกตัวอย่างก็คือ Ender Game ครับที่ตัวหนังนั้นเลือกจะละทิ้งความเป็นปรัชญาไซไฟออกไปแต่อย่างไรก็ตามครับ Ender Game ก็เป็นภาพยนตร์ที่ดีนะครับสนุกไปอีกแบบนึง แต่ก็ถูกตัดเรื่องปรัชญาออกไปอยู่ดีอย่างที่บอกครับฟังมาถึงจุดนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะถามว่าดูนเนี่ยเป็นหนังปรัชญาหรือเปล่าต้องขอบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นครับดูนยังเต็มไปด้วยทุกอย่างที่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ควรจะมีฉากอลังการกองทัพสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ทุกอย่างมีให้เราเห็นทั้งหมดครับเรื่องงานภาพนั้นเป็นอีกอย่างที่ควรจะชื่นชมมากๆทุกอย่างบนดาวอาราคิสนั้นดูสวยงามตระการตาครับทั้งกองยานยักษ์ฉากเมืองรกร้างซากปรักหักพังทุ่งทะเลทรายกว้างใหญ่ผมไม่เคยคิดเลยครับว่าดาวที่มีแต่ทะเลทรายนั้นมันจะสวยได้ขนาดนี้ทุกอย่างดูยิ่งใหญ่และน่ากลัวในเวลาเดียวกัน การถ่ายทำของ Dune นั้นหลายๆคนอาจจะดูว่ามันแปลกอาจจะดูเฉยๆทำไมมันถึงเคลื่อนไหวแบบประหลาดๆแต่ผมกลับชอบมากๆครับคิดว่าผู้กำกับเนี่ยคงตั้งใจให้มันเหมือนกับหนังไซไฟยุคเก่าใครที่สะดวกเนี่ยผมแนะนำ IMAX เลยนะครับงานศิลป์ในเรื่องนั้นสามารถถ่ายทอดจินตนาการจากนิยายออกมาได้ดีมากจริงๆเช่นการต่อสู้ด้วยเกราะป้องกันหรือจะเป็นรูปลักษณ์ของเหล่าตัวร้ายอย่างบารอนครับดูน่าเกรงขามมากขึ้นจริงๆเรื่องเสียงก็เป็นอีกอย่างที่ต้องขอพูดจริงๆครับผมไม่รู้จะบรรยายอะไรถึงความอลังการของเสียงประกอบในหนังเรื่องนี้ได้คือมันโคตรจะอลังการจริงๆครับใส่สุดลำโพงแตกเหมือนกับผู้กำกับเนี่ยบอกกับฮันซิมเมอร์และทีมเสียงนะครับว่าเอาเต็มที่เลยลูกพี่งบไม่อั้นเรื่องไหนไม่ให้ทำอะไรเนี่ยมาเรื่องนี้ลูกพี่จัดเต็มไปเลยนะครับไม่ต้องกักผมก็แอบคิดเล่นๆเหมือนกันนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยงบสร้างอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านเหรียญครับงบเสียงเนี่ยน่าจะปาไปสักครึ่งหนึ่งเลยมั้งครับเพราะว่ามันอลังการมากจริงๆอันนี้หยอกเล่นนะครับแต่ว่ามันอลังการมากจริงๆนะครับจบเรื่องเสียงดีกว่าไปเรื่องอื่นกันบ้างนักแสดงเรื่องนี้เนี่ยไม่พูดไม่ได้เลยครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รวมเหล่าสตาร์ดังไว้อย่างคับคั่งครับจอชโบลินเจสันโมอาออสการ์ไอแซคจาเวียบาเดมหรือจะเป็นเซนดายาครับหนึ่งในดาวดวงใหม่ที่พุ่งแรงที่สุดในตอนนี้ไล่ชื่อมาเนี่ยก็คงไม่หมดหรอกครับแต่อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือพระเอกของเรื่องครับทิโมธีชาลเมตในบทของพอลนั่นเองไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเขาเคยเล่นอินเตอร์สเตลล่าด้วยเขาคือเด็กคนนี้นั่นเองครับมาไกลมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกันจริงๆในความรู้สึกของผมคือเขาเหมาะกับบทพอลมากที่สุดแล้วครับคนอะไรมันจะขึ้นกล้องได้ขนาดนั้นแค่ยืนเฉยๆให้ลมพัดเนี่ยก็เท่แล้วนะครับปกติผมไม่ค่อยชมผู้ชายหรอกนะครับแต่กับคนนี้เนี่ยไม่ไหวจริงๆครับส่วนเรื่องการแสดงก็บอกเลยว่าหายห่วงครับตอนที่ผมอ่านฉบับนิยายเนี่ยผมกังวลใจเหมือนกันนะครับว่าตัวละครอย่างพอล อเทรดิสเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่มีบุคลิกแปลกประหลาดพอตัวเลยใครมาแสดงเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าปรากฏว่าทิโมธีเขาเอาอยู่แบบสบายๆเลยครับเขาคือพอลในหนังสือที่หลุดออกมาเป็นตัวจริงชัดๆซีนอารมณ์นั้นทำได้ดีมากๆครับอีกคนหนึ่งที่ต้องชมก็คือสกากาดคนพ่อครับหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วแหละอย่างน้อยก็ในซีรีส์เรื่องเชอร์โนบิลครับมานิ่งๆมาน้อยๆแต่มาเต็มครับฟังมาถึงจุดนี้เพื่อนๆน่าจะเริ่มเอียนคำอวยแล้วใช่ไหมล่ะครับต่อมาเนี่ยมาฟังจุดที่น่าสังเกตของหนังกันบ้างละกันครับตัวนิยายของดูนนั้นมีความซับซ้อนในการเริ่มต้นค่อนข้างมากเลยครับบางช่วงเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านนิยายมาอาจจะสับสนได้เลยทีเดียวครับอันนี้คืออะไรแล้วฉากนี้หมายถึงอะไรฝ่ายนี้คืออะไรกันแน่ทุกอย่างมันชวนสับสนไปหมดครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถ move on ต่อไปได้เนี่ยอาจจะพานไม่อยากดูต่อเลยก็ได้ครับตัวหนังนั้นเรียกร้องสมาธิและความเข้าใจเป็นอย่างมากอย่างที่บอกไปครับว่าถ้าเกิดว่าคุณพลาดแค่จุดเดียวฉากจบของหนังภาคนี้มันจะกลายเป็นฉากจบที่ทำคุณนั่งงงจนออกจากโรงเลยครับความไม่ประนีประนอมของเดนิสวิลเนิฟต่อผู้ชมนั้นไม่เคยหายไปจริงๆครับ สิ่งนี้แหละทำให้ผมนั้นกังวลมากเกี่ยวกับเรื่อง Dune เนื้อหาของมันนั้นหนัก แล้วก็ไม่ได้มีมาสคอตใดๆมาช่วยจำครับ แบบที่ Star Wars นั้นก็มีเหล่าดาบเลเซอร์แล้วก็เหล่าหุ่นยนต์ The Lord มีแหวนและก็ความแฟนตาซีแบบเต็มขั้น Dune นำเสนอแต่ความแค้นแค้น ความอันตรายและจิตใจของมนุษย์ ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นจะเพียงพอหรือเปล่าที่จะจูงใจให้ผู้ชมนั้นเข้ามาดูในโรงภาพยนตร์ เป็นเรื่องที่น่ากังวลจริงๆ นั่นแหละครับ ขอสรุปแบบง่ายๆแล้วกันครับ Game of Thrones ฉบับทะเลทรายอวกาศ มอบคำนี้ให้กับ Dune ก็อาจจะพอทำให้เห็นภาพได้มากขึ้นครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่า Dune ก็คือ Dune นี่แหละ หาอะไรมาเปรียบเทียบด้วยยากจริงๆ เอาเป็นว่าไม่ขออ้อมค้อมนะครับ แนะนำว่าต้องดูจริงๆครับเรื่องนี้ ภายนอกอาจจะดูธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าได้ลองสัมผัสมันจริงๆแล้ว เนื้อในของมันมีดีกว่าที่คิดครับ คุ้มค่าจริงๆที่จะสัมผัส เก้าจุดห้า เต็ม สิบ จากหมีมูฟวี่ อย่าปล่อยให้ดูนนั้นกลายเป็นหนังดีที่ไม่มีคนดู แล้วต้องรอให้มีใครสักคนมาชมมันในอีก สามสิบ ปีข้างหน้า แบบที่หนังไซไฟในอดีตหลายๆเรื่องนั้นเป็นครับ มันดูไม่ยากอย่างที่คิดครับ แค่ดูคลิปนี้ก่อนเข้าโรงมันช่วยคุณได้จริงๆครับ และถ้าเกิดว่าใครดูออกมาแล้วงงไม่ต้องกังวลครับ เราจะทำคลิปหลังดูสำหรับคนที่งงด้วย รอได้เลยครับ แต่เช่นเคยนะครับ สิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็น มหากาพย์ทะเลทรายครั้งนี้ มันจะยิ่งใหญ่สมการรอคอยหรือไม่ ตัวคุณเท่านั้นเป็นคนพิสูจน์ครับ กับดูนฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ ไปช่วยกันดูหนังเรื่องนี้กันเยอะๆเถอะครับ